くだらない話は思いつくのに。
อ่ะก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยครับได้อยู่กับพวกเราเหมือนเดิม Countdownkun และอยู่ผมดบอย
และอยู่กับผมคุง
วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรกัน
หก Anime ที่มีตัวละครเด็กสุดแสนจะน่ารักกันไปเลย
ใช่แล้วก็แต่เรื่องที่เราคัดมานี่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยตัวละครที่แบบน่ารักเกินอ่าแล้วเนื้อเรื่องก็จะแบบว่าชิลๆสบายๆดูได้เรื่อยๆนะดูแล้วดูอีกก็ยังได้
ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วย
อือฮึ
ถ้าอยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่ง
และเพื่อไม่เสียเวลาก็ไปเขาดาวเลยดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง
ก็มาเริ่มกันเรื่องที่หกเลยว่าตาบอย
เออเรื่องที่หกนี่ก็คือเรื่อง Hanamaru Kindergarten นะอ่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าพระเอกของเราเนี่ยเป็นครูเรียนอนุบาลไงซึ่งในวันที่เขาไปทำงานวันแรกเนี่ยเขาได้พบแบบสาวน้อยคนนึงอ่าแล้วอยู่ข้างถนนด้วยและสาวน้อยคนนั้นเนี่ยพอพระเอกเข้าไปหาเนี่ยก็คิดว่าพระเอกเนี่ยจะมาจีบแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยแค่เป็นห่วงไงว่าเป็นเด็กผู้หญิงตัวคนเดียวเนี่ยยืนอยู่คนเดียวข้างถนนน่ะไม่มีผู้ปกครองมาด้วยเนี่ยมันก็จะแบบดูไม่ดีอะไรอย่างนี้อาจจะเกิดอันตรายขึ้นและจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สาวน้อยคนนี้เนี่ยก็เป็นนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลที่พระเอกจะไปสอนนั่นแหละส่วนเรื่องราวนี้มันจะเป็นยังไงก็ลองไปหาติดตามได้
แล้วเนื้อเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับคุณครูและก็นักเรียนในโรงเรียนอนุบาลกันไปเลย
ว้าว
ก็มาต่อกันที่เรื่องที่ห้าเลยตาบอย
เออเรื่องที่ห้านี่คือเรื่อง Mitsudomoe นั่นเองนะเรื่องนี้นั่นก็เกี่ยวกับโรงเรียนเหมือนกันแต่นี้จะโตขึ้นมาหน่อยเป็นโรงเรียนของเด็กประถมแล้วซึ่งเมื่อกี้นี่เป็นโรงเรียนอนุบาลใช่ไหมอ่าเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับว่าสามพี่น้องเลยมาป่วนพระเอกของเรานะซึ่งเป็นครูที่สอนอยู่ที่โรงเรียนนั้นเลยอ่าแล้วความป่วนของแต่ละคนนี่ก็ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ด้วยโอ้โหซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันจะป่วนขนาดไหนก็อยากให้เราไปหาดูนะเพราะว่าแบบฮาอยู่เหมือนกันเรื่องนี้ส่วนนิสัยของเด็กสาวฝาแฝดสามคนเนี่ยคนแรกเนี่ยก็จะเป็นนิสัยค่อนข้างที่จะแก่แดดนะคนต่อมาเนี่ยก็จะมีนิสัยที่ร่าเริงตรงไปตรงมาใส่ซื่อนั่นเองและคนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นนิสัยที่ดูเหมือนจะว่าจะมืดมน
ก็มาต่อกันที่เรื่องที่สี่เลยตาบอย
เรื่องที่สี่เนี่ยคือเรื่อง Mitsuboshi Colors นั่นเองนะเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับเด็กสาวสามคนอีกแล้วซึ่งสามคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าออกมาป่วนเมืองเลยดีกว่าและที่ป่วนสุดๆก็โดยเฉพาะลุงยามนั่นเองนะเขาชอบที่จะไปป่วนลุงยามซึ่งลุงยามก็ทำงานของแกอยู่ดีๆนี่แหละแต่เด็กสาวสามคนเนี่ยก็เข้าไปป่วนเขา
และพวกเธอเนี่ยก็มีชื่อทีมด้วยนะ ชื่อว่าคอลเลอร์
เออแต่ทำไมต้องไปป่วนคนอื่นเขา
ก็มาต่อกันเรื่องที่สามเลยตาบอย
เออเรื่องที่สามนี่คือเรื่อง Watashi ni Tenshi นั่นเองนะอ่าเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับว่าตัวเอกของเราเนี่ยเป็นโอตาคุสาวไงซึ่งเธอเนี่ยก็แบบว่ามีนิสัยที่แบบชอบอยู่ติดกับบ้านอยู่แล้วใช่ไหมอ่าแล้วงานของเธอเนี่ยก็คือทำชุดคอสเพลย์อะไรประมาณนั้นเลยซึ่งเธอเนี่ยก็จะมีน้องสาวอยู่คนนึงนะและน้องสาวของเธอเนี่ยโอ้โหก็เป็นคนใส่ซื่อด้วยและนอกจากนั้นเนี่ยน้องสาวเธอก็มีเพื่อนด้วยนะแล้วเพื่อนของเธอนี่ก็แต่ละคนก็โอ้ยน่ารักเกินส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นความป่วนของน้องสาวแล้วก็เพื่อนๆของน้องสาวนั่นเอง
เป็นเรื่องที่ดูแล้วผมคิดว่าค่อนข้างที่จะชื่นใจมากๆเลยทีเดียว
สุดยอดเลย
ก็มาต่อกันเรื่องที่สองเลยโอตาบอย
เรื่องที่สองนี่ก็คือเรื่อง Gakuen Babysitter นั่นเองนะ เรื่องนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับว่าพระเอกกับน้องชายเนี่ยได้สูญเสียพ่อแม่ไป และทีนี้เนี่ยก็ได้มีเหมือนว่าครูใหญ่เนี่ยสนใจที่จะรับพระเอกกับน้องชายไปอยู่ด้วย และทีนี้เนี่ยก็มีข้อแลกเปลี่ยนเลยก็คือพระเอกของเราเนี่ยจะต้องไปเป็นพี่เลี้ยงนะในชมรมเลี้ยงเด็กนะซึ่งอยู่ในโรงเรียนของเขานั่นแหละ และพระเอกเนี่ยก็ต้องรับมือกับเด็กๆที่อยู่ในชมรมนะ ซึ่งเด็กๆที่อยู่ในชมรมเนี่ยก็จะมีความป่วนที่แบบว่าเรียกได้ว่าป่วนแบบแตกต่างกันไป เท่านั้นยังไม่พอนี่ก็ต้องรับมือกับผู้ดูแลนะ ซึ่งผู้ดูแลอีกคนนึงเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นอนอย่างเดียว โอ้โหสงสารจริงๆ แล้วได้ข่าวว่าคุงของเราเนี่ยเป็น เอฟ ซี น้องโคทาโร่ด้วยนะ
โอ้โห ก็แน่อยู่แล้วน้องโคทาโร่นี่คือตัวกระลุกปุ๊กดี ก็มาถึงเรื่องสุดท้ายเรื่องที่หนึ่งแล้วโอตาบอย
เออเรื่องที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่อง Nyanko Days นั่นเองนะ เรื่องนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเด็กสาวคนหนึ่งที่แบบว่าขี้อายนะ แต่เธอเนี่ยก็ได้เลี้ยงแมวที่บ้านสามตัว ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะแมวนี่คือแมวจริงๆนะไม่ใช่คนแสดง แต่ว่าคนวาดเนี่ยเขามีความครีเอทีฟสูงไง เลยใช้ภาพเป็นเด็กผู้หญิงแทนแมวไปซะเลย โอ้โห เลยออกมาที่แบบว่าน่ารักโมเอะจริงๆเชียว
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นถึงความป่วนและความน่ารักเท่านั้นยังไม่พอ เป็นเรื่องที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะเพลิดเพลินและก็ชื่นอกชื่นใจมากๆเลยทีเดียว
อืมน้องแมวน่ารักอะ
ก็จบแล้วกับหกอนิเมะที่มีตัวละครเด็กสุดแสนจะน่ารักมากๆเลยทีเดียว
อ้าวหวังว่าทุกคนจะชื่นใจนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับลาไปก่อน Happy Birthday